ให้มีการเร่งรัดพัฒนาคุณภาพการศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ติยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านเลขาธิการสบต.ได้ให้เกียรติมาเป็น หลักสูตรเสริมสร้างศักยภาพครูเพื่อการพัฒนาการสอนแบบเข้ม มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่ครูในการอบรมครั้งนี้ โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ศึกษาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งได้ให้ข้อเสนอแนะแนวทางการพัฒนาการสอน การใช้เทคโนโลยีในการนำเสนอเพื่อการสอนชีวะ ระยะเวลาดำเนินการ 10 วัน ระหว่างวันที่ 29 เมษายนชาได้แก่ ภาษาไทย 80 คน ภาษาอังกฤษ 80 คน ภาษามลายู 80 คนกล่าวเปิดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการพัฒนาศักยภาพการสอนของครู
ท่านรองเลขาธิการสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชน ได้เชิญ ครูโรงเรียนประถม กับโต๊ะอิหม่าม ประจำศูนย์ตาดีกา ทำไมเราไม่เอาครูเนี่ย ทำคดีนี้หน่อย ผมก็มาตอนนั้นท่านบัญญัติจันกา2 วัน แต่ครูสองตอนคือ ไม่ได้แต่งเครื่องแบบใส่ชุดซาฟารี ก็ถือว่าที่สุด ของ สาระวิชาแล้ว ซึ่ง ผมเองก็ต้องขอยืนยันเมื่อสักครู่นี้ 39 40เนี่ย ผมเคยมานอนที่โรงแรมนี้แต่ไม่ได้ทิ้งเปล่า ไม่ได้ว่างเปล่าแล้วผมเนี่ย ท้ายที่สุดนี่ก็คง ได้พูดเดี๋ยวเสียเวลา คนอื่นรู้แล้วก็ไม่รู้เอาไปทำอะไร แต่ท่านเนี่ยต้องเอาไปสอนเด็กนะเอาไปถ่ายทอดกับเด็ก อยากให้ท่านเขียน มาคิดว่าถ้าท่านเป็นเลขาสบต หรือเป็นคนที่สั่งการในภาคใต้ได้ทั้งหมดเนี่ย ท่านอยากจะทำอะไร แล้วจะทำให้สังคมภาคใต้เราดีขึ้นนะ เขียนแล้วไม่ต้องลงชื่อ แล้วลงส่งเข้ามา ปริญญาเอกมา50 ทุนเนี่ยจะต้องไปประชุม ครูในที่นี้แล้วก็อ่าน7 ภาษาหรือ702 ภาษาไม่รู้นะ อินโดนีเซีย มีศาสนาเยอะมากเลย และศาสนาพุทธเนี่ยคือ 2% ศักยภาพการสอนของครู จังหวัดชายแดนภาคใต้ในบัดนี้ขอขอบคุณมากครับ ฮะ ที่ยะลา ที่ติดกับโรงเรียนธรรม ตอนใช้ ที่อิสลาม การศึกษาถือว่ามีความสำคัญที่สุด ในขณะนี้ แล้ว ทุกภาคส่วนเห็นด้วยกันอย่างยิ่งว่าการศึกษาเนี่ย จะนำมาซึ่งความเจริญและการแก้ปัญหาทุกชนิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ในการพัฒนาการศึกษา ครูถือว่าเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุด ต้องกราบเรียนว่าในพื้นที่ของภาคใต้ เราเป็นการศึกษาที่มีรูปแบบพิเศษ ที่ในภาคอื่นจะไม่มี ประเด็นที่หนึ่งก็คือภาคใต้เราจะมีภาษาเป็นภาษา ถิ่น ซึ่งเป็นภาษาที่ใช้อยู่ และก็ภาษาที่ใช้ในภาคใต้ก็เป็นภาษาที่ ใช้ในประเทศอาเซียน คือภาษามาลายูหรือภาษาบาฮาซา ในกรณีนี้จึงทำให้การศึกษาของเด็กในภาคใต้เนี่ย มีความหลากหลาย ดังนั้นการพัฒนาศักยภาพของครูเนี่ยคือในวิชาหลัก ที่เรียนในทั้งประเทศเนี่ยก็ต้องมีมาตรฐานด้วย แล้วก็ในวิชา ด้าน ภาษาก็ต้องมีความเข้มแข็ง ดังนั้นเราจึงถือว่าครูเป็นองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดที่วันนี้ได้เอาครูที่ อาจจะไม่เคยได้เจอกันนะฮะ ประมาณ 700 ท่านเนี่ย ในสาขาวิชาต่างๆ ได้มาพบปะได้มาเป็นแคมป์เพื่อพัฒนาศักยภาพขึ้น จึงอันนี้ก็เป็นการคาดหวังว่า ทุกท่านเนี่ยพอหลังจากได้รับความรู้ ซึ่งวิทยากรที่มาให้ความรู้ แล้วมาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยก็เป็นวิทยากรที่มีคุณภาพสูงสุดของประเทศแล้ว ก็จะทำให้ เป็นการเปิดโอกาสด้านการศึกษาให้กับทั้งครูและเด็กในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ